เอฟ ซี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับคันนี้ทำหลายอย่างนะครับ ใส่ปลายไทเทเนียมนะครับ เทสเราลงเลยนะนี่ฮะรอยเชื่อมแบบนี้นะครับ robot เชื่อมนะครับ แล้วก็ diff คาร์บอนนะครับ งานเนียนสวยเข้ารูปนะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะจูนด้วย อ่ะต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปทดสอบท้ายพายุนะครับ คันนี้ก็ มีกล่อง Octane Max มานะครับ แล้วก็คันนี้มันมีแค่กล่อง Octane Max นะ ทีนี้เราก็แฟดเข้าไปด้วยเพราะว่าจะได้เปิดเปิดลิ้นอ่ะ ไม่ให้ลิ้นมัน drop นะครับ ทั้งแฟดแล้วก็ทั้งจูนกล่องหลักนะ เอ้ยกล่อง Octane นะ ตอนคันนี้ยังมีไม่มี header นะ ดูดิ ถ้ามี header ท้ายพายุนี้อีกอ่ะ ขึ้นสะพานนะดูก่อนนะ โอ้โห โอเค ไม่เอาช่วงล่างลูกค้าเดิมๆอยู่ไม่อยากเหินสะพาน ประมาณนี้นะครับ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด นะฮะ จบเรื่องท่อ Diffuser จูนนะฮะ แฟต ทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ คันนี้ก็เหลือว่าหลังค่อยมา up step ตี header ถ้าตี header แม่งท้ายพายุวันนี้อีก สนใจยังไงนะครับ Civic เอฟ ซี เป็นให้ได้ทุกอย่างแล้ว อยากทำท่ออยากจูน อยากใส่ diff อยากใส่อะไรมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยนะครับ สูตรลับหญิงทองหล่อ ไม่บอกใครด้วยนะครับ ขอบคุณครับ